สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันที่ภาพลวงตาตอนที่ สามสิบ เริ่มจากความเดิมตอนที่แล้ว ขณะที่พระเอกและนายเอก พวกเขาทั้งคู่กำลังนอนหลับอยู่นั้น จู่ๆโทรศัพท์ของพระเอกก็ดังขึ้น แล้วพระเอกเขาก็รับสาย เห็นว่าเป็นผู้จัดการชเวโทรเข้ามา เขาเลยถามผู้จัดการชเวว่าดึกขนาดนี้แล้วชเวโทรเข้ามามีอะไรหรือเปล่า แต่แล้วพระเอกเขาก็ต้องตกใจ เมื่อได้ยินชเวพูดว่ามีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น พอได้ยินชเวพูดอย่างนั้นแล้ว พระเอกเขาก็บอกว่าเขาจะรีบออกไปเดี๋ยวนี้ แต่ขณะนั้นนายเอกก็ตื่นขึ้นมา และถามว่าดึกขนาดนี้แล้ว พระเอกจะไปไหนกัน แล้วพระเอกเขาก็บอกว่ามีเรื่องเร่งด่วนเกิดขึ้น นายเอกเขาก็ถามพระเอกว่าให้พระเอกอย่าไปเลยนะ แต่พระเอกเขาก็บอกว่าเขาต้องไปเพราะว่ามันสำคัญมาก และอีกอย่างนายเอกควรกลับห้องของเขาได้เช่นกัน หลังจากนั้นพระเอกเขาก็ออกไป ขณะที่นายเอกนั่งมองดูพระเอกออกไป เวลานั้นเห็นว่าพระเอกปิดประตู นายเอกมองดูประตูนั้นแล้ว เขาก็นึกถึงประตูที่ขังเขาไว้เมื่อหลายปีก่อน พอนายเอกเห็นอย่างนี้แล้วก็ทำให้เขารู้สึกกลัวจนร้องไห้ออกมา บุกยอง บางครั้งประตูที่ปิดอยู่ ก็ทำให้ผมกลัวจนแทบตาย ผมกลัวว่าวันหนึ่ง ผมจะตื่นขึ้นมาในอดีตอีกครั้ง พวกเขาจะดึงผมกลับไปด้วยเส้นผม หลังจากที่นายเอกสงบสติอารมณ์ได้แล้ว เขาก็ออกมา และเห็นว่าเหล่าคนใช้ทุกคน ต่างก็ซุบซิบพูดอะไรกันทำให้นายเอกสงสัยมากทำไมทุกคนถึงดูแปลกมาก แล้วนายเอกเขาก็เดินเข้าห้องของเขาไป แล้วเขาก็เปิดโทรศัพท์ดูเห็นข่าวของพระเอกที่ขึ้นหน้าหนึ่ง ชีวิตที่ซ่อนเร้นของ ซี อี โอ ความลับของมูลนิธิ เอ็ม เค ยินดีต้อนรับสู่ช่วงซุบซิบของเกาหลี วันนี้เราจะมาเสิร์ฟเรื่องอื้อฉาวสุดฮอตอีกเรื่องหนึ่ง คราวนี้เรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณแบท แบทวุกยอง ซี อี โอ ของ เอ็ม เค Bio และลูกชายคนโตของประธานกลุ่ม แบทวุกยอง ใช่แล้วถูกต้องแล้ว ตามพาดหัวข่าวของวันนี้ มีผู้พบเห็นครูสอนพิเศษส่วนตัวชื่อดัง เข้าและออกจากคฤหาสน์ของนายแบทหลายครั้ง ไม่ใช่แค่ติวเตอร์ธรรมดา คนนี้เน้นสอนวัยรุ่น และอีกอย่างคุณแบทยังไม่ได้แต่งงานและมีครอบครัว และไม่มีครอบครัวอื่นอยู่ด้วย มันแปลกมากจริงๆนะ เขาได้รับมรดกมูลนิธิ เอ็ม เค จากแม่ของเขาผู้ล่วงลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ มูลนิธินี้เคยดำเนินกิจการโรงเรียนเอกชน แต่ปัจจุบันได้แยกตัวออกจากโรงเรียนแล้ว และมุ่งเน้นไปที่การให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนเป็นหลัก มีข่าวลือแพร่สะพัดมาสักระยะหนึ่ง เกี่ยวกับกลุ่มนักเรียนที่ได้ทุนพิเศษที่เข้าพักในคฤหาสน์หลังใหญ่ของเขา เขาว่ากันว่ามีห้องเป็นร้อยๆห้อง กระซิบบอกว่านายแบทชอบเด็กเล็กๆมากกว่า การเปิดเผยล่าสุดนี้เริ่มจะมีน้ำหนักแล้ว ซึ่งหลายคนคิดว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริง เกี่ยวกับรสนิยมทางเพศของนายแบทวุกยอง เราไม่สามารถช่วยอะไรได้นอกจากต้องสงสัย แล้วข่าวลือที่ว่าเขาจะเลี้ยงลูกอย่างลับๆในคฤหาสน์นั้นล่ะ มันจริงเกินไปหน่อยไหม จริงๆแล้วก็ไม่ได้ไกลเกินจริงขนาดนั้น ตระกูลแบ็คโฮมีชื่อเสียงโด่งดังในพื้นที่นั้นมาตั้งแต่สมัยประธานแบท ประชากรถึงขนาดล้อเล่นกันว่าพวกมันขยายพันธุ์เร็วกว่าที่หายใจ นอกจากเรื่องตลกแล้วราคาหุ้นก็ดูเหมือนจะตอบสนองแล้ว แต่ทำไมชีวิตส่วนตัวของนักธุรกิจถึงกลายเป็นหัวข้อที่ร้อนแรงขนาดนี้ เอ็ม เค กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการประกาศที่สำคัญในระดับประเทศไม่ใช่เหรอ ใช่แล้ว พวกเขายังคงรอการตัดสินใจขั้นสุดท้ายในการยื่นประมูลข้อตกลงการลงทุนกับซาอุดีอาระเบีย ราคาหุ้นของพวกเขาพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการติดต่อกันหลายวัน แต่ว่าวันนี้มันดูไม่ดีเลย ข่าวลือดังกล่าวเป็นจริงหรือไม่ก็ตาม ยากที่จะจินตนาการว่า เอ็ม เค Bio จะฟื้นตัวจากเรื่องนี้ได้ ซี อี โอ ของพวกเขาถูกดึงเข้าสู่จุดสนใจที่เลวร้ายที่สุด พอนายเอกเห็นข่าวพวกนี้แล้วก็ทำให้เขารู้สึกผิดสุดๆ ฮะ นี่มันเป็นเพราะผมเหรอ บุกยองทำงานหนักมากเพื่อสิ่งนี้ทั้งหมด และผมก็ทำมันพัง มันเป็นความผิดของผมทั้งหมด ตัดภาพมาที่พระเอก ตอนนั้นเขากำลังพูดคุยกับคนปลายสายอยู่ เขาบอกคนปลายสายว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับชิ้นส่วนอื่นๆ แค่รักษาสิ่งนั้นไว้ไม่ให้รั่วก็พอ หลังจากนั้นพระเอกเขาก็วางสายไป แต่ขณะนั้นเขาก็รู้สึกปวดหัวกับข่าวพวกนี้มาก แล้วเวลานั้นนายเอกก็เดินเข้ามาเรียกชื่อของพระเอก พอพระเอกหันไปก็เห็นว่าเป็นนายเอก แล้วเขาก็ถามนายเอกว่านี่มันดึกมากแล้วนะ ทำไมนายเอกยังไม่นอนอีก นายเอกเขาก็พูดว่าใช่แล้ว เขานอนไม่หลับ แต่พระเอกเขาก็บอกนายเอกว่าวันนี้เขาเหนื่อยนิดหน่อย เขาคิดว่าจะเข้านอนแล้ว ขณะที่พระเอกจะเดินกลับห้องของเขานั้น นายเอกก็จับแขนของพระเอกเอาไว้และถามพระเอกว่าวันนี้คุณอยู่กับผมไม่ได้เหรอ อยู่กับผมสักคืนนะ พระเอกเขาก็หันมามองหน้าของนายเอกแล้วเขาก็พูดว่าขอโทษนะ แล้วพระเอกเขาก็เดินกลับห้องของเขาไป พอนายเอกเห็นท่าทางของพระเอกอย่างนี้แล้ว เขาก็ยิ่งกลัวไปใหญ่ ผมกลัวว่าเขาจะผลักผมออกไป โอ้ ผมควรจะทำอย่างไรดีแม่ ผมทำอะไรไม่ได้เลย คุณพูดถูก แล้วนายเอกก็นึกถึงคำพูดของแม่ของเขา สักวันหนึ่งดวงตาสีแดงจะกลืนกินหัวใจของคุณ พอนายเอกนึกถึงคำพูดของแม่ของเขาอย่างนี้แล้ว ก็ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงมาก เขาเอามือกุมหน้าอกของเขาเอาไว้ มันเจ็บมากจนรู้สึกเหมือนกำลังจะตาย ผมเคยสงสัยอยู่ตลอดว่า ผมสามารถไว้ใจบุกยองได้จริงๆหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้ว เขากลับไม่ไว้ใจผมเลย แล้วนายเอกเขาก็ได้แต่นั่งร้องไห้ หลังจากนั้นพอวันต่อมา ขณะที่พระเอกแต่งตัวอยู่ ทั้งบอดี้การ์ดและคนใช้ก็วิ่งเข้ามาหาพระเอก และถามพระเอกว่าพวกเขาหานายเอกไม่เจอเลย พระเอกเห็นนายเอกไหม แล้วพระเอกก็พูดว่าทำไมล่ะ ช่วงนี้นายเอกไม่ได้ออกไปให้อาหารแมวเลย แล้วบอดี้การ์ดคนนั้นก็พูดว่าพวกเขาค้นหาทั่วทั้งสวนแล้วไม่เห็นนายเอก นายเอกหายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วพระเอกก็ถามว่า แล้วพวกเขาได้โทรหานายเอกหรือยัง แล้วบอมก็พูดว่าพวกเขาได้โทรหานายเอกแล้วแต่นายเอกไม่รับสายเลย เมื่อวานนี้นายเอกดูไม่ค่อยสบายเลย ถ้าเขาได้เห็นข่าวพวกนั้นแล้วก็มันจะเป็นยังไง แล้วบอดี้การ์ดก็พูดว่ากะกลางคืนพวกเขาบอกว่าเห็นนายเอกเข้านอนก่อนที่พวกเขาจะลาดตระเวนครั้งสุดท้ายและมุ่งหน้ากลับบ้าน แล้วพระเอกก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นผู้จัดการชเวล่ะพวกเขาได้โทรหาผู้จัดการชเวหรือยัง พวกเขาก็บอกว่าพวกเขาได้ติดต่อหาชเวแล้วแต่ชเวไม่รับสาย และพวกเขาก็ได้ส่งข้อความหาชเวแล้วแต่ชเวก็ยังไม่ตอบกลับเลย พอได้ยินอย่างนี้ พระเอกเขาก็มุ่งหน้าเข้าไปที่ห้องของนายเอก ขณะนั้นเขาก็พยายามโทรหานายเอกไม่หยุด พอเขาเปิดประตูเข้าไป ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังอยู่ในลิ้นชัก พอพระเอกเปิดออกมาก็เห็นว่านายเอกทิ้งโทรศัพท์เอาไว้ พร้อมกับจดหมาย พอพระเอกเปิดจดหมายนั้นอ่าน เห็นนายเอกเขียนว่าผมขอโทษนะบุกยอง ถึงอย่างนั้นผมก็ดีใจที่รู้สึกตัวก่อนที่มันจะสายเกินไป ผมจะทำสิ่งที่ผมสามารถทำได้ อีกด้านหนึ่งตอนนั้นนายเอกเขาเข้ามาหาประธานแบทหรือพ่อของพระเอก พอพ่อของพระเอกเห็นนายเอก เขาก็รู้สึกดีใจมาก เขาพูดกับนายเอกว่ายินดีต้อนรับอิลิชิเน่สำหรับซีซั่นหนึ่งก็ได้จบลงแล้วค่ะ ฝากติดตามซีซั่นสองนะ ว่าพระเอกและนายเอกจะเป็นยังไงกันต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ออกมา หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ